ศูนย์บริการทางการแพทย์ชั้นเลิศ หรือ SMC ตั้งอยู่ภายในอาคาร สวหนึ่ง โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น SMC เปิดให้บริการแผนกผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก แผนกผู้ป่วยในเปิดให้บริการที่หอผู้ป่วยพิเศษ ชั้น สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า มีบริการที่จอดรถบริเวณชั้นล่างของอาคาร สามารถจอดได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และมีจุดจอดรถเพื่อรับส่งผู้ป่วย แผนกผู้ป่วยนอกเปิดให้บริการทั้งหมด สาม คลินิก ได้แก่ คลินิกเฉพาะทาง คลินิกพิเศษ และคลินิกตรวจสุขภาพ ตรวจรักษาโดยอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคเฉพาะทางที่มีความชำนาญและประสบการณ์สูง มีเทคโนโลยีทางการแพทย์และอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีหน่วยประกันชีวิต หน่วยจองห้องพิเศษและผ่าตัดบูรณาการ รวมถึงบริการห้องเจาะเลือด SMC พร้อมทั้งยังมีบริการเอ็กซเรย์เอ็กซ์เพรส และการเงิน SMC เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะทุกรอยยิ้มและความสุขของผู้รับบริการคือความสุขของเรา SMC